สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชม รถยนต์ Honda City EHEV สำหรับคันนี้รุ่น SV สีขาวแพลทินัม ราคา 739,000 บาท พิเศษนะคะสำหรับเดือนตุลาคม กับการลดราคาพิเศษนะคะ ปรับลงให้ 50,000 บาท คันนี้เหลือเพียง 689,000 บาทเท่านั้น พร้อมกับรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% 48 เดือน พร้อมกับ Honda Ultimate Care ขยายการรับประกันคุณภาพรถใหม่เพิ่มให้เป็น 5 ปี หรือ 140,000 กิโลเมตร แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันให้ 10 ปีเต็มค่ะ พร้อมกับชุดแต่งจัดเต็มทั้งคันแบบนี้นะคะสำหรับท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเมย์ได้ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะคะเซลเมโคราชฮอนด้าหรือแอดไลน์ ID 091047770444 กดค้นหาจาก ID ได้เลยนะคะ เมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้ ลูกค้าถูกใจค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัท กรณีซื้อสดกำหนดวันรับรถได้เลยค่ะ ถ้ามีรถอยู่ในสต็อกนะคะ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลย เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ กรณีวันส่งมอบนะคะ ถ้าสะดวกมารับรถที่โชว์รูม ลูกค้าสามารถเดินทางมารับรถเองได้ ที่ศูนย์โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะ เมย์มีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลย โดยการขึ้นรถเทรลเลอร์สไลด์ สไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านในวันที่เรานัดหมายส่งมอบกันค่ะ กรณีจัดส่งนะคะ ลูกค้าจะต้องชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดเข้าบัญชีบริษัทก่อนส่งมอบรถอย่างน้อย 1 วันนะคะ เพื่อให้การเงินออกใบเสร็จ และในวันที่เรานัดหมายรถก็จะไปจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เช่นเดียวกับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็มาดูรถที่โชว์รูมแล้วก็ทำการโอนจองเข้าบัญชีบริษัททำสัญญาไฟแนนซ์นะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติเมย์ก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งให้ตามข้อตกลงที่ให้ไว้ในใบเสนอราคาค่ะสำหรับคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งจัดเต็มทั้งคันนะคะ เริ่มจากฟิล์มกันก่อนเลย คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus นะคะ ลูกค้าเลือกบานหน้า 40%รอบคัน 60%ค่ะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus นะคะ จะเป็นฟิล์มดำมืดด้านนอก แต่ภายในใสเคลียร์ ขับง่ายสบายตา กันความร้อนได้ดีนะคะ ปกป้อง UV ได้สูงสุดถึง 99% ภายในจะใสสว่างแบบนี้เลยนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ว่าภายนอกจะเป็นฟิล์มสีดำแบบนี้ค่ะ สำหรับฟิล์มก็ติดตั้งโดยช่างฟิล์มของ 3M นะคะ เมย์ออกบัตรรับประกันฟิล์มให้ 7 ปีเต็ม ช่างฟิล์มก็ติดตั้งให้ที่ศูนย์ Honda เลยนะคะ มีห้องติดฟิล์มเป็นห้องกระจก ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ติดอุปกรณ์ตกแต่งครบด้วยนะคะ รวมถึงเคลือบเซรามิกนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ 100% สำหรับคันนี้สำหรับการเคลือบเซรามิกนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจของ 3M รับประกันให้ 3 ปีค่ะ แพ็กเกจ 6 ครั้ง ในแต่ละครั้งนะคะ ลูกค้าสามารถกลับเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกซ้ำได้ ที่นี่นะคะ โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวัน เจอกันทุก 6 เดือน มีค่าบริการครั้งละ 1,070 บาท สามารถนัดหมายก่อนเข้ารับบริการล่วงหน้ากับเมย์ได้ หรือถ้าไม่สะดวกนะคะ เข้าที่ศูนย์โคราช ลูกค้าสามารถเข้ากับบริษัทในเครืออุบลพันทอง ซึ่งมีที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และศรีสะเกษเมย์มีเบอร์โทรศัพท์ติดให้ที่ด้านหน้าสมุดรับประกัน โทรนัดหมายก่อนเข้ารับบริการล่วงหน้าได้ค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เป็นชุดของโมดูโล สเกิร์ตนะคะ ชิ้นด้านหน้าจะประกอบไปด้วย 2 ชิ้นค่ะ ติดที่มุมกันชนด้านข้าง ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ พอติดตั้งแล้วรถก็จะดูสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้คันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกแสงจะเป็นแสงสีขาวนะคะ แสงไฟสีขาวเป็นแบบ LED เปลี่ยนสวิตช์ก้านไฟให้ด้วยนะคะ สามารถควบคุมการเปิดปิดไฟตัดหมอกจากสวิตช์ก้านไฟได้เลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะ มีไฟ daylight ติดให้ทุกครั้งที่ลูกค้าขับรถหรือว่าสตาร์ทรถ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในช่วงเวลากลางวันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เวลาเปิดใช้งานก็เห็นได้อย่างชัดเจน กระจังหน้าเป็นโครเมียมพร้อมกับโลโก้ Honda แบบโครเมียมกรอบสีฟ้านะคะ บ่งบอกของความเป็นรถ EHEV ของ Honda ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ สามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 และสูงสุดที่ E20 ความประหยัดสูงสุดของคันนี้นะคะ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ประหยัดมากๆนะคะสำหรับคันนี้ สวยสปอร์ตอเนกประสงค์นะคะ ใช้ในเมืองได้สะดวกคล่องตัวออกเดินทางต่างจังหวัดก็ได้นะคะสำหรับคันนี้ประหยัดมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งค่ะยังติดตั้งคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้า ชิ้นงานเป็นโครเมียมค่ะด้านในเป็นสีดำเงาแล้วก็มีคำว่า City ติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งของตัวรถนะคะ มีคิ้วกันสาดติดตั้งให้ที่ขอบด้านบนของประตูทั้ง4ประตูค่ะ มือจับประตูด้านนอกในรุ่น SV นะคะจะเป็นโครเมียมค่ะ สวยสปอร์ตตัดกับตัวรถนะคะ สเกิร์ตด้านข้างค่ะติดตั้งทั้งสองฝั่งของตัวรถเช่นเดียวกันทำสีเดียวกับตัวรถ สเกิร์ตด้านข้างจะมีสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลติดตั้งให้ที่ชิ้นงานของสเกิร์ตนะคะบ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้จาก Honda ค่ะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะประกอบไปด้วย2ชิ้นค่ะติดตั้งที่มุมกันชนซ้ายและขวาค่ะ และติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์หลัง เป็นสีดำนะคะ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะคะ เซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาใกล้สิ่งกีดขวางด้านหลังนะคะก็สามารถฟังเสียงเซ็นเซอร์และมองภาพจากหน้าจอเครื่องเสียงรุ่นนี้มีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ สามารถปรับมุมมองได้3ระดับนะคะสามารถกดที่หน้าจอเครื่องเสียงได้เลยมุมกว้างมุมปกติและมุมสูงค่ะกดใช้ได้ตามความต้องการเลยนะคะสำหรับการ มองภาพจากกล้องด้านหลังค่ะ ในรุ่นนี้นะคะเป็นล้อแม็กหรือว่าล้ออัลลอยค่ะ เป็นโครเมียมตัดกับสีเทาเข้มนะคะมาด้วยยางติดรถยนต์ของดันลอปค่ะ ขนาดของยาง 185/60 R16 ค่ะ ล้อแม็กขอบ 16 นะคะในส่วนของคุณภาพของยาง Honda รับประกันให้ไม่เกิน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะคะ รุ่นนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะ ประตูด้านหลังฝั่งผู้โดยสารเปิดได้กว้างนะคะก้าวขึ้นและลงได้อย่างสะดวกเป็นทูโทนนะคะสีดำตัดกับสีแดงแผงข้างประตูก็จะตัดด้วยหนังสีแดงแบบนี้นะคะเป็นแบบนิ่ม เป็นนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะดูสวยสปอร์ตมากๆมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังค่ะ เย็นฉ่ำทุกตำแหน่งที่นั่งมีช่องจ่ายไฟให้2ตำแหน่งนะคะ หลังคาด้านบนเป็นสีเบจค่ะ ฝากระโปรงด้านหลังนะคะก็สามารถกดใต้โลโก้ Honda ได้เลยพอกดแล้วก็สามารถดึงขึ้นแบบนี้นะคะเวลาเปิดใช้งานก็จะกว้างมากๆสามารถยกของขึ้นและลงได้อย่างสะดวกค่ะ ด้านในก็จะมีหมอนรองคอหมอนผ้าห่มที่หุ้มเบลต์สเปรย์ปรับอากาศฆ่าเชื้อนะคะจาก Honda กลิ่นหอมมากค่ะฉีดในห้องโดยสารได้เลย มีกระบะถาดท้ายนะคะของแท้จาก Honda เช่นเดียวกันในรุ่นนี้จะไม่มีล้ออะไหล่นะคะจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินให้ค่ะ ประตูฝั่งผู้ขับขี่เปิดได้กว้างมากนะคะ ขึ้นและลงง่ายมากๆค่ะ ด้านในนะคะก็จะติดตั้งในส่วนแป้นวางเท้าดีไซน์สปอร์ตค่ะ เป็นแบบโครเมียม คิ้วบันไดนะคะ แบบสแตนเลสของแท้จาก Honda มีกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถของโมดูโลจาก Honda เช่นเดียวกันค่ะ และมีไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ ของแท้แสงสีนี้นะคะ เป็นแสงสีขาว ติดตั้งโดยช่าง Honda ทุกชิ้นค่ะ เข้ามาภายในนะคะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อ่านค่าได้ง่ายมีรอบความเร็ว รอบเครื่องยนต์นะคะ อุณหภูมิภายนอกรถนะคะ เลขไมล์รวม ตำแหน่งเกียร์ ปริมาณน้ำมันก็จะแจ้งที่หน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็สามารถตั้งค่าเลื่อนเลือกเมนูบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังแบบนี้นะคะ ปรับมุมมองได้ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ปรับเป็นอุณหภูมิได้เริ่มต้น 18 องศาค่ะ สูงสุดอยู่ที่ 32 องศา เพิ่มอุณหภูมิหมุนด้านขวา ลดอุณหภูมิหมุนด้านซ้ายค่ะ หรืออยากจะให้เขาปรับให้ก็กดออโต้ได้เลย ก็จะทำการปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัตินะคะ ปรับพัดลมให้อัตโนมัติเวลากดใช้ออโต้ หรือหากต้องการความเย็นแรงเย็นเร็วกด Max Cool ได้เลย กด Max Cool นะคะ อุณหภูมิลดต่ำสุด พัดลมแรงสุดทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วค่ะ หรืออยากปรับเองนะคะ ก็หมุนลดความแรงของพัดลม เพิ่มความแรงของพัดลมได้นะคะ เลือกทิศทางลมแอร์ค่ะ อยากให้ลมแอร์ออกด้านไหน หมุนตามรูปได้เลย ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย เลือกใช้ตามรูปได้เลยนะคะ หมุนให้กรอบสี่เหลี่ยม ไปอยู่ตามรูปที่ลูกค้าต้องการให้ลมแอร์ออกนะคะ มีฝ้าเกาะกระจกหน้ากดไล่ฝ้าหน้า มีฝ้าเกาะกระจกหลังกดไล่ฝ้าหลังได้เลย ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ความประหยัดสูงสุด 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่คอนโซลกลาง 2 ตำแหน่ง ด้านข้างประตูก็วางได้นะคะ ซ้ายขวาวางได้เลย กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้า หน้าต่างทั้ง 4 บานเป็นออโต้เป็นไฟฟ้าแต่ว่าเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ไฟอ่านแผนที่สามารถกดได้เลย กดเปิดปิดใช้งานง่าย สะดวกสบายมากๆค่ะ ระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ECVT อย่างที่เมย์บอกไปนะคะ ก็จะมีตำแหน่งเกียร์ B ที่เพิ่มขึ้นมา เอาไว้ใช้ควบคู่กับสวิตช์ด้านหลังพวงมาลัย เอาไว้หน่วงความเร็วนะคะ ชะลอความเร็วบนทางลาดชัน เวลาลงเขาหรือขึ้นเขาก็สามารถใช้เกียร์ B แล้วก็กดสวิตช์ด้านหลังเพื่อเพิ่มความหน่วงได้นะคะ ลดความหน่วงได้เวลาลงเขาขึ้นเขาค่ะ เบรกนะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า เวลาใช้งานใช้นิ้วดึงขึ้นนะคะ ก็จะมีไฟสีแดงทำงานแบบนี้พร้อมกับหน้าปัดก็จะแสดงสัญลักษณ์ของการใช้เบรกมือนะคะ สีแดงวงกลมวงกลมที่ตรงนี้นะคะ ถ้าจะปลดเบรกนะคะ ให้เหยียบที่แป้นเบรกก่อนใช้เท้าเหยียบที่แป้นเบรก จากนั้นกดเบรกลงแบบนี้นะคะ เป็นการปลดเบรกมือค่ะสำหรับกุญแจนะคะ ก็จะมีให้ 2 ชุดนะคะ เป็นกุญแจ smart key แบบนี้นะคะ สามารถล็อกปลดล็อกกดค้างตัวนี้เพื่อเปิดฝากระโปรงท้าย แล้วก็กดสตาร์ทเครื่องยนต์จากกุญแจรีโมทได้นะคะ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ เวลาเราดับเครื่องนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ รูปรถแล้วก็เบาะด้านหลังเป็นสีแดง เพื่อแจ้งเตือนให้ลูกค้าหันกลับไปมองค่ะ เวลาดับเครื่องว่าลืมของ หรือว่าลืมสิ่งของสำคัญใดๆอยู่ข้างหลังหรือเปล่าก่อนที่จะลงรถแล้วก็ล็อกรถนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นปรับราคาลดลงให้ 50,000 บาทนะคะ พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ 0% 48 เดือน ชุดแต่งแท้จัดเต็มแล้วก็ขยายการรับประกันคุณภาพรถใหม่เพิ่มให้เป็น 5 ปีสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเมย์ก่อนได้ ทางเพจชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะคะ เซลเมย์โคราชฮอนด้า หรือทักมาที่ LINE ID ค่ะ กดค้นหาจาก ID นะคะ พิมพ์ ID LINE ของเมย์ค่ะ 091 047 77044 กดค้นหาจาก ID ได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจได้นะคะ ถูกใจค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั้งแต่เงินจอง จนถึงวันรับรถนะคะ เป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น ทุกยอดลูกค้าจะได้รับใบเสร็จ ปลอดภัยมั่นใจได้ 100% นะคะ ไม่สะดวกมารับมีบริการจัดส่งให้ถึงบ้าน ทุกขั้นตอนเมย์ดูแลให้นะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการสอบถามข้อมูล การทำสัญญาไฟแนนซ์ การติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง จนถึงวันส่งมอบรถ เมย์ดูแลให้เองทุกขั้นตอน สนใจอย่าลืมทักหาเซลเมย์โคราชฮอนด้านะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถูกใจยังไงเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ สนใจซื้อรถ Honda โดยเฉพาะ Honda City ช่วงนี้โปรแรงมากๆ นึกถึงเซลล์เมย์โคราชฮอนด้านะคะ วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนแล้ว เจอกันได้ใหม่คลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ